อ๋อสวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ป้าก็พามาดูบ่อกบของลุงนะคะ ของป้านะคะ ป้านางพญาผมขาวเหมือนป้าเปียก <laughs> ที่ถ่ายเมื่อเช้านี้นะ นี่ลุงกำลังเอาผ้า
นี่อัน
เอ่อลุงให้ดูทำทำไมลุงต้องกันสูงขนาดนี้มันออกได้อยู่เหรอ
ก็ กันมันโดด
โอ
กับกันกันนั่นนก
้ อ๋อ
เอ่อกันแนวอื่นลงนำ
ถ้ามันโดดออกได้ขนาดนี้มันเก่งมากเลยนะเนี่ย สูงมาก อ๋อ แต่กันนกด้วยใช่ไหมคะ
อืม
โอ้คุณลุงมาดูแล้ว
เอา เดไกลๆบ่เท่าใดเด้
ฮะ
เดเข้าไปมันเต้นสวบกล้อง
ตี
<laughs> ลองเบิ่งยังบ่เชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากลองของ อยากลองของ
อาแล้ว
อ่าอ่ากระโดดตำกล้องเลยอุ้ยน่ารักอ้าวนั่นเห็นไหม
เปิดนั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เอ็งจะกระโดดขึ้นมากินกล้องไปตา
เอ้ ยเพิ่น
ดูน้อยดื้อมากเลยกระโดด <laughs> ดื้อมากเลยกระโดดขึ้นมาจะจะจะกัดกล้องของดิฉันเนี่ย
เพิ่นน่ะ อาจารย์ได้
โอ้โห แสดงว่ามัน มันมันอะไรนะมันคุ้นชินคุ้นเคยกับคนมากๆเลย
ไปเที่ยวแนวเดียว
เดี๋ยวจะลองจับดู จะลองจับดูมา มากระโดดขึ้นมา กัดไม่ไปลีเขา มันกัดไม่ไปลีมันนะ อุ้ยว้ามันเล่นตัวนี้ว่ามันแนวจีล่องของตัวนี้ อุ้ยกัดติดมันตอนเลยย่ายมัน ตายแล้วทำไมดื้อขนาดนี้พวกเธอ ฮะทำไมพวกเธอดื้อขนาดนี้ซนขนาดนี้กัดดิฉันนี่ร้องเสียงหลงเลยอ่ะ ติดอ่อนต้อนเลย ดูดูมันคุ้นชินกับคนมากเลย เอาแสดงว่าเมื่อกี้นี่มัน มันกัดดิฉันนี่ลีเด้มันบ่ได้หยอกคือยายเด้
กัดแล้ว
เจ้ามันก็กัดอยู่บ่ยาย
กัดคาบคาบถึงมันกัด
โอ้
<laughs> มันคาบ
โอ้ยกัดนิ้วกำหลดยายเห็นตา มันกัดนิ้วอีฉันไหมตา อุ้ย
มันอาปากงับเลย
เมื่อสักครู่นี้เนาะลืมถ่ายตอนที่มันยังไม่กระโดดหนีเห็นไหม โอ้โหเยอะมากเลยพวกเธอดื้ออีกต่างหากนะเนี่ยกบดื้อ โอ้โหนี่ก็คือ เป็น เศรษฐกิจพอเพียงของลุง ของป้านะคะ ที่เพิ่น มาปักหลักอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ปลูกมะละกอก็เสียดายเพิ่นไม่มีไลน์เนาะโทรศัพท์มีแต่ลูกดกแล้วก็โอ้โห ตะออนซอนหลายเด้อเพิ่นเอาให้รูปให้ดูชุดก่อนนี้นะคะ ที่มันวายไปแล้วน่ะ
มาดูมาดู
เหลือแต่ต้น
บ่อนี้
เอ้ยเดี๋ยวไปดูบ่อนั้นสองบ่อนะคะ
ตัวใหญ่
มีสองบ่อใช่ไหมป้า
สองบ่อ
โอ้ยสองบ่อแต่ว่ามันมาหือมา มาหือมาตรงที่มันกระโดดกัดดิฉันได้จนร้องเสียงหลงนี่แหละ ดูสิ อุ้ยมีสองบ่อนี่บ่อนี้เรียบร้อยไหมหรือเหมือนกัน
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยหรือเหมือนกัน เธอจะกระโดดกัดมือฉันอีกไหมว้ายกระโดดเหมือน กัน
โดด
เรียบร้อยอะไร
โดดอยู่แต่มันไม่กัด
นะมันไม่กัดเหรอ
ไม่กัด
พวกเธออ้าวดูดูดูเมื่อสักครู่นี้บ่อนั้นกัดมือป้าจนร้องเสียงหลงเลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้กระโดดเหมือนกันเอ้าทำไมมันกระโดดมันดื้อแบบนี้นะมันจะมันกินบ่
เออ มันมันว่ามันเสียวเงียเห็นมัน
อ๋อ กระโดดขึ้นมารอรับเลยดูที่
อ้าปากครับ
ตามาแม่ตาข้าเจ้าจะล่องของมาแม่ตา มามา มามามาลอยทำกระโดดงับมือดิฉันเมื่อกี้นี้โอ้โห ฉันรู้แล้วล่ะฉันรู้รู้จังหวะที่พวกเธอจะโดดมางับมือไม่ได้กินฉันหรอกไม่ได้แอมฉันหรอกคราวเนี้ย อ่าไม่ได้แอมฉันหรอกคราวเนี้ยนั่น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  หยอกหยอกหยอกสนุกจังเลย หยอกกบหยอกกบพี่น้อง ฮะหยอกกบพูดนะพูดนะอ่ะเดินมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โดดขึ้นมา โดดขึ้นมางับติดมือดิฉันเลยจริงๆโอ้ยตายแล้ว อ่า นั่นนี่ไม่ใช่ไหมบิ๊กอุย
แมน
ขังไว้บ่
ขัง
อ๋อ
บ่ขังมันดื้อ
ถ้ามีที่ขังแบบไม่ต้องผูกล่ามโซ่ก็ดีเนาะ เขาจะได้ไม่นั่น บิ๊กอุย นี่มาเยี่ยมแล้วก็มาเยี่ยมน้องกบน้องกบเธอ ดื้อ
คุณปลาบักฮง
หยอก สนุกมากเลย
เห็นบ่
นั่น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 
นายวน
อย่ากระโดดฮะ
คุณปลาบักฮงอยู่ปลาหนึงถึง
ไหน ก็จะไปดูจะไปดูต้นมะละกอที่อยู่ในรูปอยู่ที่มันลูกนั่นวายไปแล้วนั่น โอ้โห ดื้อนะพวกเธอ น้องกบ เพิ่นว่า เฮาซาวมือลงไปกระโดดใส่เฮาเพิ่นว่าโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปีกายได้สองตัวโลสามตัวโลโลละร้อยนะ
โอ้ย พี่
อืม
โอ้ โลเท่าไหร่คะขาย
ขายโลละร้อย
อืมโลละร้อยโอเค
สามตัวโลละหลาย
สามตัวโลโอ้โห ล่ำซ้ำเลยนะเนี่ย
ขายขายตั้งแต่สี่ตัวโลวันนี้มันใหญ่ขึ้นน้ำหนาเลยสาม้ตัวโลสองตัวโล
โอ โอ้โห ดีจังเลยเด้อนี่ไม่อดไม่อยากไม่อึดไม่อยากไม่มี คำว่าอดอาหารเพราะว่าที่นี่มีอาหารเยอะนะคะ
อดแต่เงิน
หน่อไม้ก็เยอะ อันนี้ไปแปลเป็นเงินได้เลยสบายมากเลย
เออนี่
นี่ไปแปลงเป็นเงิน แปลงเป็นเงินได้เลยสบายมาก โอ้ขนาดเลี้ยงสองบ่อนี้ยัง
ตัด เดี๋ยว
ก็ได้เยอะนะถ้าสามตัวร้อยนี่ไม่ไม่ธรรมดาเด้อนี่ก็ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ป้าก็อยากจะทำแบบนี้บ้างเหมือนกันแต่ยังไม่มีเวลาทำ
ปีนี้จะสั่งว่าจะเอา แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไว้พ่อเอง
อืม
หาซื้อลูกกบยาก
ใช่ไหม
ย่างเดียว
แล้วถ้าเราเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้เพาะเองมันก็เพาะอยู่ใช่ไหม
เพราะ
อืม
มันอันปีที่แล้วว่าจะเอาไว้
ก็
เคมาก็อยากกิน
อ่า
เทพมาก็อยากกินลูกเขยอ่ะ
เออ
ก็ให้เขาไปกิน <laughs> เลยหมด
แล้วก็เลยเหลือแต่ลูกออสเหมือนเดิม
เอาก็เลยมาซื้อลูกอ๊อดเลี้ยงใหม่
<laughs> อืม แต่ตอนนี้ยังไม่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ยังไม่มี
อุ้ยแต่ว่ามันสนุกไหนบอกว่าเรียบร้อยยังไงเธอดิฉันยื่นมือลงไปก็กระโดดหยองแยงหยองแยงหยองแยงขึ้นมาเลยนี่โอ้โห จะกินมือดิฉันใช่ไหมเนี่ย ดูดูดูโอ้ยหยอกดีเนาะหยอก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 
แหมโอ้ยไทไททานิก
มวนเด้มวนมวน
ไททานิกล่ม
<laughs> โอ้โห ดีจังเลยแต่ด้วยบ่อนั้นโดนงับมือดูดิฉัน แขวกบแล้วพี่น้องแขวกบพูนะ
<laughs> กัดอีเลียกัดเขา
โดนงับนิ้วป้าใช่
เด้
งับนิ้วป้าเลยอ่ะ ป้าไม่งั้นจะร้องเสียงหลงขนาดนั้นหรอก
สุเทียมันมันมัน มันก็งับอยู่แต่ว่ามันบ่เจ็บนะมันอันงับแล้วมันก็ว่างนะ
ไอ้ตะเรียนมันอาจจะคิดว่าโอ้มาแปลก
<laughs> กัดแห้งเลย
ๆกัดแหงงับเลย ใครจะไปคิดไม่ไม่ใช่หมาซะหน่อยฮะตัวเองไม่ใช่หมาซะหน่อยจะไม่งับกัดมือเขาเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะสนุกจังเลยหยอกกบ ดีจังเลยป้าก็มาบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ก็เละก็เละ
เออเดี๋ยว
ก็เละก็เละ
พอก่อนหยอกน้องกบพอละเหนื่อยละ เดี๋ยวไปดูที่อื่นบ้างไปดูคลิปอื่นไปดูกล้วยบ้างนะคะ
ไปดูกล้วยไปดูกล้วย
อันนี้คือกล้วยทอดนะคะ
อยู่สวนเนาะ
กล้วยทอดกล้วยทอดนี้เขาเรียกว่าอะไรกล้วยกล้วย
กล้วยแขก กล้วยแขก
กล้วยแขกนะคะกล้วยแขก วัตถุดิบจากสวนนะคะคือต้นกล้วยก็จากสวนนะคะ
ปุ่นเกี้ยมันหอยอยู่พุ่นล่ะ
โอ้เดี๋ยวจะไปดูเครือแต่ว่าอันนี้โอ้โหแต่ออนซอนหลายเด้อป้าก็เลยถ่ายไว้เป็นที่ระลึกก่อนที่จะกินให้อร่อยไปเลย
ทอดเอง สมัยก่อนสมัยก่อนป้า